บักดำจอมป่วน 2020 ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ทางช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันนะครับกับบักดำจอมป่วน 2020 นะครับมื้อนี้พามาเล่นนะครับ วัดภูพระลานสูงนะครับอำเภอ นาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ กสิพามาเบิงความสวยความงามนะครับของ ภูเขานะครับ ลงข้างล่างมานะครับก็สิพ้อ พญานาคนะครับ สององค์นะครับ สวยงามนะครับ ปั้นได้ดีแห้งนะครับ นี่เป็นทางลงไป ผาหินนะครับ บันไดจักขั้นนะครับก็บ่ทันได้นับนะครับดนๆลงมาเทื่อก็สิหลงสิลืมนะครับ ว่ามันมีจักขั้นแต่กี้นับได้อยู่นะฮะ นี่นะครับ ก็สิแนมเห็นในโตอำเภอพุ่นละครับ แต่ว่ากล้องคือสิแนมบ่เห็นหรอกครับ นี่นะครับก็สิมี ยามฤดูฝนก็สิมีน้ำย่อยนะครับ น้ำซึมมานำหินนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเดินนะครับลงมานะครับได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ ใกล้ถึงนะครับ บอนเป็น ผาหินนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับของ วัดภูพลานสูง นั่นเองนะครับ เฮียนี่แหละครับความสวยงามของธรรมชาติครับ นี่นะครับก็จะมีพระ นะครับเพิ่นปั้นเองโดยฝีมือนะครับ นี่เป็น ห้อยเขียนนะครับของ ตัวนี้เป็นภาษาใดผมก็บ่ทันได้ศึกษานะครับ มีเต็มนะครับอยู่ที่ลานหินตรงนี้นะครับ
ลมเยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอฟักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลม วอยวอย ใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจซึ่งห่วงหาอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะถิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเดผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าวปีสิมาจึงพอกันน้อเฮา น้องสิตาวคืนถิ่นกะถิน คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอ นวอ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 นหัวใจซึ่งห่วงหาอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะถิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใจมากะถินบ้านเฮา คน เอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตา